ไงล่ะติ๋มฮะไงล่ะดีมากเลยลูก นอนที่นอนตัวเองดีมากเลย เยี่ยมเลย รู้ไหมเยี่ยมเลย ไป ไป ไปกินข้าวไหมลูกไป ไปกินข้าว นี่ แม่แม่ ติ๋มน่ารัก นอน ผ้า ปูตัวเองด้วย น่ารักเลย นั่นนั่นนั่นอ่อนอ่อนอ่อนอ๋อ นอนทั้งวันยังจะหาวอีกนะเต็ม ฮะ ไปปะ ไปกินข้าวปะป้าจะได้อ้วนตุ้ยตุ้ยป้าชอบอ้วนๆนะ ป้าชอบอ้วนๆรู้ไหม รู้ไหมรู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมไปไปกินข้าวไปลูกไป สวัสดีนะคะ